โอ้ตรงนี้ดีมากครับมี โขดหินให้เรานั่งด้วยครับเป็นเหมือนเก้าอี้เลยนี่เราก็แช่ลำธารไป โหลำธารแม่งเย็นแบบ ตู้เย็นเลยคุณ ผิวแม่งตอนแรกมันพองๆอยู่ใช่ไหมพอเราแช่น้ำร้อนนะบนลงน้ำเย็นปุ๊บปึ๊บ กระตุกปักเลยครับแบบว่าอ๋ออย่างนี้เลยนะ <laughs> ไปครับเราไปลงน้ำร้อนต่อดีกว่า จะลงบ่อเทพเลยดีกว่าเรียกว่าวัยรุ่นใจร้อน เดี๋ยวเราลงบ่อเด็กก่อนครับให้ตัวร้อนนิดนึงแล้วค่อยไปลงบ่อเทพนะฮะ ถ้าลงเทพตอนนี้ผมว่าลงไม่ได้โอ้ตอนนี้รอบสองเราลงบ่อเด็กได้ง่ายมาก โอ้บ่อเด็กจอกไปเลยครับตอนนี้ <laughs> บ่อเด็กลงง่ายเลยคราวนี้ ตอนแรกลงบ่อเด็กนี่ทรมานอยู่ตอนนี้ สบาย สบายแล้วเดี๋ยวเราจะไปบ่อเทพกันนะฮะ ขออยู่บ่อเด็กสัก2 นาที ไปกันครับเราจะเปลี่ยนบ่อแล้วตอนนี้ นี่ เราจะมีที่กั้นอยู่ มาริมๆนี่แม่งร้อนชิบหาย โอ้ยบ่อเทพร้อนมากอะ <laughs> ร้อนมาก แค่มือยังแบบว่าโอ้ย ร้อนจัด ร้อนมากครับ ลงไม่ได้ อ้อยร้อน โอ้ ร้อนมากร้อนมากร้อนมาก ยังลงบ่อเทพไม่ได้ครับร้อน <laughs> เอาแค่ริมๆพอ <laughs> โหร้อนมากพี่ <laughs> แค่มือจุ่มไปผมก็ถอยแล้วอะโอ้โหตรงไหนคือร้อนร้อนสุดนะตรงนี้เหรอหรือว่ามุมนู้น มุมนู้นนะ โอ้ครับ เอาละครับเราจะลงบ่อเทพแล้วตอนนี้ โอ้ย โอ้โหแสบสัน ครับ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แต่ว่าแบบ แสบนิดนึงฮะ ห้ามขยับตัวแรง โอ้ my god โหที่บ่อนี้แบบว่าดี บ่อนี้ดีมากนี่คือแบบรู้สึกเลยฮะนี้ ต้องลงบ่อนี้เลยฮะ คุณต้องมาบ่อเทพให้ได้เพราะมัน ร้อนแบบถึงใจจริงๆ <laughs> อ๋อ อันนี้ร้อนเหงื่อแตก อ๋อ ก็ บ่อนี้คือได้ผลแน่ๆฮะ ตอนนี้เหมือนกับ ความดันขึ้นมาแก้มนะ